สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อ่ะนะครับ ท่านเห็นผากองอุ้ยปุ้ยนี่บ่ครับ อ่ะผมกับสีผ้าพี่น้องมา เอาอ้อยไปปลูกครับ หลังจากที่ อ่า สองสามมือขึ้นหลังเนาะบ่าวก่อนก็ได้ทำการ มา มาอ้อยเป็นอ้อยดำ อ้อยดำโบราณหรือว่าอ้อยขวัญเท่านะครับเนาะ มาแล้วบ่าวก่อนกับบ่มไว้สามวันนะครับเฮามาเบิ่งนะครับนะหลังจากการบ่มบ่มแล้วเป็นจังไดครับ แทนแทนแทนนะครับผมพี่น้องพอเฮาบ่มแล้วนะก็สิมาเป็นประมาณนี้แหละครับ นะครับคันเฮาบ่มไว้นะครับแช่แล้วก็บ่มนะอ้อยนะครับ มันก็สิได้ นี่ครับคือว่า เขาสิได้รู้ไงครับว่า อ้อยตัวไหนนะฮะ ลำใดที่แตกหนอ ได้งามนะฮะถ้าแตกหนอได้ดีก็คือจังซี่ครับเพราะว่าอ้อย ผมบ่ได้อั่น มันบ่แม่นอ้อยที่ว่าจะต้องปลูกได้อ้อยที่ควรที่ปลูกได้อีหลีก็คือประมาณจัก เจ็ดเดือนแปดเดือนนะหกเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่ประมาณนี้มันสิปลูกได้ดี แต่อันนี้ มันบางเทื่ออ้อยเป็นปีครับเรียกว่าอ้อยอ้อยแบบไทบ้านเฮาปลูกธรรมดาทั่วไปนะครับ เฮาก็บ่รู้แม่นบ่ล่ะ นี่ครับ พอเราได้แล้วนะเฮารู้แล้ว ว่านี่มันบ่มได้แล้วนะครับ เฮาก็ต้องนี่เห็นบ่ครับคันอันเนี้ย นี่ลำมันแก่ครับนี่คอตาที่มันแก่เห็นบ่ มันก็สิยังบ่เกิดบัดนี้คันเฮาไปปลูกก็บ่รู้ว่าสิติดง่ายหรือบ่ติดง่ายครับ แต่ก็ต้องแต่ก็ต้องเอาไปปลูกแล้วพอตัดแล้วนะครับเนาะนี่เห็นบ่ครับ จังซี่ ช่วงลำช่วงข้อที่มันยังไม่แก่มากนะจนเกินไปมันก็สิแตกตาได้งามนะ เดี๋ยวตามอายุไขมันนะเห็นบ่หากก็สิออกดีครับอ่ะพี่น้องบ่าวกวนสิพาเอาลงไปปลูกเลยครับบัดที่นี้ นี่นะครับ บัดนี้ก็คือเป็นการ ปลูกนะครับอันนี้บ่าวกวนที่ปลูกแบบง่ายๆครับ คือทดลองหลายรูปแบบนะเอาแบบง่ายๆอันนี้ที่เลี้ยงเป็นแถวเลยพี่น้อง บ่าวกวนที่เลี้ยงเป็นแถวเลย นี่ครับได้มาแล้วก็สิมาเอาเลี้ยงเลยครับเพราะว่า เพราะว่าหลายอย่างห่างนะครับเนาะ อันนี้คือการปลูกแบบง่ายๆครับ นี่เอาเลี้ยงเป็นแถวเลยนะ พยายามบ่ให้ตา บ่เอาตาความนะต้องเอาตาแบบไปประมาณสิ เลี้ยงกันเลยครับ มันจะปลูกในรูปแบบลักษณะนี้นะครับพี่น้อง ปลูกง่ายๆครับไว้ปลูกง่ายอยู่แล้วล่ะนะครับเนาะ แล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นอ้อยควันนะอ้อยโบราณ นี่ครับ ตัวเซ็ต โอ้บ่พอบ่พอ นี่มัน ต้องจัดแจงครับจัดแจงให้มันได้พอดีกัน อึบ โอ้ยลำไยที่มันกระดูกครับ อืม นี่ครับมากา เอาไว้ประมาณจังสิแล้วนะครับนี่ เรียงเรียงลายกันไปเลยนะ นี่ก็จะเป็นแบบเงาๆนะครับ นี่ พอเฮ็ดจังซี่แล้วแล้วครับพี่น้องบ่าวก่อนก็เอาปุ๋ย ใช้ปุ๋ย ห้วย รองพื้นนะครับ ปุ๋ยเราต้องเอารองพื้นไปก่อนนะ นี่ครับ ใช้ปุ๋ยรองพื้นไปด้วยนะครับนะ คือ อืม นะ บ่าวก่อนกับปุ๋ยรองพื้นไปด้วย นี่นะอันนี้คืออ้อยควันอ้อยอ้อยโบราณนะ เราต้องอนุรักษ์ไว้ครับนี่ นี่ครับ ปุ๋ยรองพื้นไว้นะฮะตรงนี้ อึบ โอเค พอปุ๋ยรองพื้นได้แล้วจังซี่นะครับ บัดนี้ก็ เอาน้ำลดก่อนนะ น้ำเตรียมมาไว้สองบลดครับพี่น้อง อึบ นี่ครับค่อยๆหด หดคือหดให้ปุ๋ยละลายนะ พี่น้องคันปุ๋ยบ่ละลายสิมันอากาศเนี่ย ก็สิเป็นเม็ดปุ๋ยธรรมดาทั่วไปเลยคันเฮาบ่ เอาน้ำใส่มันให้มัน ละลายลงไปในดินก่อนนะนะ อ่ะพอได้ลักษณะนี้แล้วครับ บ่าวก่อนก็จะถมนะครับบัดนี้ นี่นะครับเนาะบัดนี้ก็ รดน้ำเอียงแล้วเรียบร้อยครับใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำให้ปุ๋ยมันเปียกละลายแล้วก็ถมแล้วครับ นี่ ถมเลยพี่น้อง สับปุ๊บ ถมครับ คลิปไม่ได้ตัดต่อนะครับ เป็นยังยังบ่ตัดต่อที่ว่าก่อนยังตัดต่อบ่เป็นจ้ะ นะครับเอาแบบสดๆเรียวๆไปเลยนะนี่ ถมเลยครับบัดนี้ถม นี่ครับเปิดผมแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถมเสร็จเรียบร้อยก็ น้ำรดครับ รดน้ำเลย รดน้ำเปียกๆเนี่ย นี่ครับพี่น้อง สำหรับ การปลูกอ้อยนะ ปลูกอ้อยปลูกไม่ยากครับปลูกง่ายๆนะนี่ เห็นไหมครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเนาะอ่ะ กันเป็นอันว่าเสร็จสับ เรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดที่สนับสนุนบ่าวกรก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะกด ซับสไครบ์ กด เป็นกำลังใจให้บ่าวกรนำเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ